ตอนนี้ถนนศรีจันทร์นะครับ มีอุบัติเหตุ น้ำมันรถเครนรั่วนะครับ รั่วไหลลาดเต็มถนนนะครับ มีรถ วิ่งมาตามประสบอุบัติเหตุหลายคันนะครับ คันนี้ คันลงข้างทาง
ครับครับครับมันมี
ลงไปกี่คันครับเนี่ย
สี่คันครับ
4 คัน ขนย้ายไปคันหนึ่งละ
ขนย้ายไปคันหนึ่งแล้ว
เหลือ2 คัน 3 คัน นะครับ ตอนนี้ถนนศรีจันทร์นะครับ มุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ มีประสบอุบัติเหตุ น้ำมันรถเครนนะครับ มันรั่วไหลลง ถนนเลนกลาง นะครับ เลนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรถ ปิกอัพ วิ่งตามหลังมาประสบอุบัติเหตุนะครับ ลื่นลงข้างทางนะครับ หลายคัน ตอนนี้มีอยู่3 คัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง เอาทรายมาโรยนะครับ โรย รถที่ใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ สัญจรกำลังสัญจรมาเส้นนี้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง อย่างมากนะครับเนี่ย รถวิ่งเข้ามาก็ลื่น นี่ครับอีกคันหนึ่ง คันนี้น่าจะมีคนเจ็บนะครับเนี่ย ลงข้างทางชนเสาด้วย ทะเบียนชัยภูมิบอยไม้รอเรือ927
ประกันเขาใหญ่ หัวหน้าทุนประกัน แต่ว่า ประกันเขาอาจจะแบบใช้เดี่ยวแต่ว่า ว่าเดี๋ยวก็เราก็ต้อง
ตอนนี้สถานการณ์สดๆนะครับ เหตุการณ์สดๆนะครับ ตอนนี้ เวลาประมาณสัก เกือบเที่ยงนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุตอน ประมาณสัก 11 โมงนะครับตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้ว เจ้าหน้าที่กำลัง โรยทรายอยู่นะครับ กำลังแก้ปัญหาอยู่ ตอนนี้ทรายก็หมดไปเป็นคิวแล้วมั้งครับ ลื่นมาก โอ้โห ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกัน โรยทราย